สวัสดีครับ พบกับช่องเตะเข้ามุม ช่องที่จะพาทุกท่านเข้ามารับชมการวิเคราะห์บอลแบบเน้นๆ ทีเด็ดบอลวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับไซนาโจเอนพบกับคูพีเอสเวลา ศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นาฬิกาบังโมมีฟอร์มแกว่งให้เห็นเหมือนกันพอต้องเตะยูโรปาลีกสลับกับลีกสวีเดนขั้นกลางสัปดาห์ โดยล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอดีนาโมซาเกร็บหนึ่งต่อ หนึ่งเท่ากับผ่าน ห้า เกมท้ายด้วยผลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แถมแยกเฉพาะเกมเย่าออกมาจะเห็นชัดว่าติดขัดจากการเก็บชัย หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง จาก ห้า นัดล่าสุด และแนวรุกยิงแค่ หก ประตู แต่เกมรับเสียไปเหยียดลูก แม้จะผ่านมาฮามาบี้จะเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดี แต่หากว่ากันที่ภาพรวมผลงาน ถือว่าคืบหน้าขึ้นมา ห้า แมตช์ที่ผ่านมาจบชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โกยเพิ่ม สิบ แต้ม และเด่นตรงเกมบุกที่ยิง สิบสอง ประตู มัลโมฮาเนสมาเลวักเฮดโค้ชสกาเบอร์กรูฟมีหลายจุดต้องเช็คหลังผ่านเกมยูโรปาลีกที่เปิดบ้านเสมอดินาโมซาเกร็บหนึ่งต่อ หนึ่ง โดยรอทดสอบความฟิตของลาสยอนเซน อันนอซิเกอร์ซัน อันเดอร์ส คริสเตียนเซน และอิริกบอชแฮมมอน ส่วนผู้เล่นหมดสิทธิ์ช่วยทีมเหลือเกนเตียนไลคีกับวิลเลียมเอเคนซันท่านั้นแกนหลักของทีมมีเอมานูเอลอีคองกองหน้าตัวเก่งยิง สี่ ประตู และดานิเอลกรุกจอห์นสันสัด สี่ ลูกเท่ากัน พร้อมด้วยผลงานจ่าย หก แอสซิสต์ส่วนแดนกลางออโต้โรเซนเกรนจ่าย เจ็ด แอสซิสต์และช่วยยิง สอง ลูกฮามาบี คิมเฮลเบิร์กกุนซือฮามาบี เตรียมลุยต่อด้วยทีมชุดชนะ สอง เกมรวดในเดือนตุลาคม ด้วยอาศัยการเปิดเกมรุกของนาเฮียเบซารา กองกลางกัปตันทีมที่พกสุดยอดผลงาน สิบหก ประตูและจ่าย สี่ แอสซิสต์คอยประสานงานกับคู่กองมามอตาเดอร์มาเชตแข้งอิรักยิง เจ็ด ลูก และป้อนเพื่อนสามแอสซิสต์ร่วมกับเปาโลส อับราฮัมช่วยเติม ห้า ลูกขณะลิสต์เดี่ยงก่อนเดือนครั้งนี้เหลือเดนิส คอลแลนเดอร์และเฟเดริก วินเทอร์ ที่ได้ฟันธงไซนาโจเอ็นเสมอคูพีเอสคู่ต่อมา เอฟ ซี ซินซินเนติพบกับโคลัมบัสครูเวลา ศูนย์ห้าจุดสี่ห้า นาฬิกา เอฟ ซี ซินซินเนติ เอฟ ซี ซินซินเนติของกุนซือแพทนูแอนจะไร้เงา อายุบเจบาลี ห้า นัด ลูคัส เองเกล สามสิบสาม นัด ลูก้า โอเรยาโน ยี่สิบเจ็ด นัด สอง ประตู แมตต์นิสกา ยี่สิบเอ็ด นัด แบรดสมิธ ยี่สิบเจ็ด นัดเหล่าบรรดาแข้งเบี้ยงที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอน คาดว่าหนูแน่นเตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยมีเกอร์เวงดองกี้ ยี่สิบเก้า นัด สิบห้า ประตู กับเบรนเนอร์ดาซินวา สิบหก นัด สี่ ประตู ควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบโคลัมบัสครูโคลัมบัสครูของกรูซือวิฟรีนองซี จะไม่มีชื่อ เวซาม อบูอาลี ห้า นัด สาม ประตู โมฮัมเหม็ด ฟาซี ยี่สิบเจ็ด นัด สอง ประตู และดิอาโก ดรอซี่ สิบเก้า นัด หก ประตู สาม แข้งตัวเจ็บหน้าเดิมที่อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาวานองซีจะวางหมากในระบบ ส ม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีดาเนียลกัสแดก สามสิบสอง นัด หก ประตู และยินน่าลาตะข่ายพร้อมกับฮูโก้ปิกการ์ด แปด นัด และลาซี่รับบาแดนนั่น สิบเจ็ด นัด หนึ่ง ประตูไป สอง ตัวรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตร เกมนี้มองว่าโจบ้าน เอฟ ซี ซินซินนาติน่าที่กลุ่มความได้เปรียบและกามชัยไปได้ไม่ยากเย็น แม้จะไร้เงากำลังควรจากไหลหลักไล่คลั่งแต่ว่าตัวตึงในแดนบนอย่างเกอร์เวงดองกี้ ก็ยังฟิตพร้อมลงล่าตะไคร่เหมือนเดิม ฉะนั้นแล้วความอันตรายก็ไม่น่าจะลดน้อยลงไป โดยในด้านของฟอร์มการเล่นมาบอกว่าเจ้าทีมผลงานดีกว่าชัดเจนโดยการคว้าชัย สี่ จาก ห้า นัดท้าย ในลีกแบบไม่แพ้ใคร ขณะที่ทีมเยือนโคลัมบัสครูเอาชนะคู่แข่งได้เพียงคราเดียวตลอด ห้า เกมลีกที่ผ่านมา เสมอ สอง แพ้ สอง โดนทะลุงแนวรับยับเยินร่วมร่วม แปด เม็ดดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จจะว่านงานละเอียด เบียดเข้าไปสบายใจฟันธง จัดรอด เอฟ ซี ซินซินนาติพิชิตแชง ทีเด็ดฟันธง เอฟ ซี ซินซินนาติคู่ต่อมา คู่สุดท้ายของวันนี้มินนิโซตายูไนเต็ดพบกับซีแอตเทิลซาวเดอร์เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกามินนิโซตายูไนเต็ดของกุนซือเอริกแรมซี่จะไม่มีชื่อคาร์ลอสฮาวียี่สิบห้า นัด สอง ประตูและโฮเยนยุง สี่ นัด สองข้างเลี่ยงขางสตอกที่อยู่ในระหว่างพักฟื้นฟูสภาพร่างกายทั้งคู่ คาดว่าแรมซี่เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีโรบินรอดกับโจคินเพเรล่า สามสิบสาม นัด หก ประตูควงคู่ล่าสกอร์ในแดน่าและใช้ในตาริโอสทรีแอนติส ห้า นัด สอง ประตูปักหลักคุมเชิงถักแดนกลางตามระเบียบเซียเทนซาวเดอร์สของคุณคูสริบายอันสเมลเซอร์จะไม่มีชื่อไปโดเดลาเบกา ยี่สิบหก นัด สี่ ประตูแรนเคน เจ็ด ห้า นักใหญ่มาโกเมสอันตราเด ยี่สิบสี่ นัด และพอลอาริโอลา สอง นัดบรรดาแข้งเลี่ยงหน้าเดิมทั้งหมดคาว่าสเมอร์เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีจอร์แดนมอริส สิบเจ็ด นัด ห้า ประตูออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสาข่าย และใช้อัลเบิร์ต รุสนักซาก สามสิบเก้า นัด สิบเอ็ด ประตูแรปจ็อบไลเตอร์เกอร์เรคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตร ทัศนะค่อนข้างเห็นด้วยสื่อน้องหลายสำนักว่าทีมเยือนเซียทันซาวเดอร์สมีจีพอที่จะบุกคอนเทกลับมาได้แน่นอน ด้วยผลงานสุดเข้มเก็บชัยมา สาม นัดท้ายในดี และยิงรวม สี่ ประตูเลยทีเดียว เดี๋ยวว่าช่วงนี้มั่นใจจัดพอมซัดทุกทีม ประกอบกับเจ้าทีมมินนิสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรด้วยการชนะเพียงคราเดียวตลอดห้านัดท้ายในดี และโดนยิงรวมห้าเม็ดอีกด้วย แถมการไม่มีคาร์ลอสฮาวีที่เจ็บก็ค่อนข้างส่งผลกระทบกับพวกเขาอยู่เยอะทีเดียว ไม่แปลงคณะที่งานนี้จะขอถือถังอคตุบุกชนะไหวชิวฟันธง วางเซียเทนซาวเดอร์ติดเทอร์โบลุยที่เด็ดฟันธงเซียเทนซาวเดอร์และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ครับ ที่เตะเข้ามุมแน่นเอามาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่ว่าหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ